ลุงพรแล้วนี่ อันนี้ไม่ใช่หนุ่มพรนะอันนี้ลุงพรตาพรแล้วนี่นะ ไม่ใช่แล้วอ่ะ ก็แล้วก็ได้เขาได้ยินเสียงเนาะว่าหนุ่มหนุ่มพรหนุ่มพรอ่าใครคนร้องเพลงนี่เนาะดังร้อยล้านวิวอ่าไปดูใครๆก็อยากเห็นหน้าก็ก็ก็เราก็ไม่ได้ให้ดูเห็นหน้าเนาะได้ยินแต่เสียงได้ยินแต่เสียงเนาะอ่าได้ยินเสียงแล้วเขาก็ไม่ได้เห็นหน้าเนาะอ่าถ้าเป็น เอ็ม พี สาม ไงก็ไม่ได้ออกซิงเกิลไม่ได้ออกเป็นอ่าแบบคุณติ๋มก็เป็น เอ็ม พี สาม ใครๆก็ฟังฟังฟังโอ้ที่ไหนได้เพลงออกมาร้อยล้านวิวออกมาร้อยล้านวิวเขาก็ตามหาดิใครร้องเพลงนี่ใครร้องเพลงนี่อ่าสมมตินะอันนี้ผมคิดขึ้นขึ้นมาเองเนาะอ่าใครร้องเพลงนี่โอ้นักร้องร้อยล้านวิวตามหาตัวมาออกทีวีให้ได้ อ่าตามตัวมาออกทีวีมาออกเป็นซิงเกิลออกเป็นซิงเกิลแล้วก็ทำเป็น music ได้เลยอ่าพอเขามาเห็นตัวจริงอ่ะอ่า ใช่ไหมน่ะ <chuckles> ใช่หนุ่มพรไหมน่ะ <chuckles> อ่าอันนี้มันไม่ใช่หนุ่มพรอันนี้ลุงพรตะพรนี่ว่ะอ่าเขาก็เลยจะเปลี่ยนใจก็ไม่รู้เลยออกทีวีก็เลยไม่ได้ออกเลยตอนนี้ขอบคุณมากๆอ่าขอบคุณคุณยายเจอามากๆเด้อขอบคุณคุณยายเจอา ขอบคุณมากๆขอบคุณคุณยายที่แวะมาให้กำลังใจก็ขอกราบขอบคุณคุณยายมากๆขอกราบขอบคุณคุณยายเจอามากๆครับผม ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนอ่าพี่เดียวก็ขึ้นหลายบ้านวันนี้ไม่ได้ไปทักทายหลายบ้านเลย อ่ามัวแต่ร้องเพลงอยู่ <chuckles> มัวแต่ร้องเพลงมันเนี่ยฮะร้องเพลงเสียงแหบเสียงแห้งคนเข้าไปดูสามคน ปกติคนเข้าไปดูประมาณอ่าปกตินะ ปกติคนเข้าไปดูอ่ากดเลิฟกดไลค์ประมาณร้อยร้อยกว่า วันนี้กดเลิฟกดไลค์ได้ได้ได้สิบสามเลิฟสิบสามไลค์จากร้อยกว่าอ่าจากคนที่ว่าอ่าเคยเข้าไปดูเราพอลงไลฟ์ได้ยอดประมาณอ่าหมื่นวิวหมื่นวิวเนาะประมาณเจ็ดพันแปดพันเมื่อหมื่นวิวนี่แหละ วันนี้ได้เท่าไรวันนี้ได้ห้าสิบห้าสิบกว่าวิว ห้าสิบกว่าวิววันนี้ไม่ถึงร้อยวิว ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณพี่น้องทุกคนให้กำลังใจซึ่งกันและวันนี้สงสัยบ้านอ่าพารวยจะไม่ขึ้นได้แล้ววันนี้ อ่าสงสารเครื่องคอมด้วยเราขึ้นเมื่อคืนนี่สองคืนแล้วอ่า ขึ้นทั้งคืนได้สิบอ่าไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อยวิวอ่ะไม่ถึงอ่าพอลงจากไร่เราก็ได้ประมาณอ่าผู้ติดตามอ่าที่ว่ามากดเริ่มกดได้ให้ประมาณสิบห้าคนหรือสิบหกคนไม่รู้ ทั้งคืนเลยนะทั้งคืนจากจากเที่ยงคืนถึงสามโมงเช้าเมื่อเช้านี่ อืมได้สิบหก สิบหกเริ่มสิบหกไร่ เมื่อคืนนี่ ปกติจากจากที่ว่าสองร้อยสามร้อยนะ จากที่สองร้อยสามร้อยเอ่อกดเริ่มกดได้นะเมื่อคืนนี่ได้แค่สิบสิบห้าสิบหกนี่แหละจำไม่ได้แล้วลืมแล้ว อ่าจากจากสองร้อยกว่าแล้วก็เวลาลงไร่แล้วยอดวิวประมาณหมื่นกว่าหรือสองหมื่นเมื่อคืนนี่เมื่อคืนได้ได้เท่าไรได้สองร้อย ได้สองร้อยกว่าสองร้อยกว่าวิว ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณน้องกุ้งโซดขอบคุณมากๆขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณคุณวิภามากๆครับผม ขอบคุณคุณวิภาขอบคุณน้องกุ้งสดขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ก็ขอกราบขอบคุณมากๆก็มาทักทายกำลังใจกันเนาะตอนอ่าสามทุ่มนี่ก็มาให้กำลังใจแต่วันนี้ผมขึ้นช้านิดนึงก็คือคุยโทรศัพท์อยู่ติดธุระอ่าคุยโทรศัพท์อ่าขอบคุณอ่า คุณหนุ่มราศีมากๆเด้อขอบคุณคุณหนุ่มราศีหนุ่มราศีก็จะผ่านแล้วมั้งนี่ให้ให้กำลังใจกันเนาะขอบคุณพี่น้องก็ไปกำลังใจก็ไปให้กำลังใจกันได้เด้อขอขอบคุณอ่า ขอบคุณคุณกาแฟมากๆเด้อขอบคุณคุณกาแฟขอบคุณมากๆขอบคุณคุณกาแฟที่แวะมาให้กำลังใจ อ่าขอบคุณขอบคุณคุณกาแฟมากๆครับผมขอบคุณอ่าคุณกาแฟขอบคุณน้องกุ้งสดขอบคุณคุณยาย เจ อาร์ ขอบคุณทุกเรื่องทุกไรขอบคุณทุกกำลังใจครับผมที่มามอบให้ผมก็ขอกราบขอบคุณมากๆก็แวะมาทักทายกันเนาะ อ่า ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องไปให้กำลังใจกดเลิฟกดไลค์ให้กันขอขอบคุณน้องน้องสสมากๆเด้อสสร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ขอบคุณน้องสสร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วขอบคุณอ่า บ่าวร้ายขอบคุณพี่ร้ายมากๆเด้อขอบคุณพี่ร้าย ขอบคุณพี่ร้ายหนึ่งแล้วขอขอบคุณอ่าพี่เหนือขอบคุณพี่เหนือนานาพี่เหนือทวีก็ไปให้กำลังใจกันได้เนาะ ขอบคุณพี่เหนือมากๆแล้วก็ขอบคุณแม่น้องเรขอบคุณมากๆขอบคุณแม่น้อง ขอบคุณแม่น้องเรเด้อขอบคุณคุณวิภาขอบคุณน้องกุ้งสดขอบคุณคุณยาย เจ อาร์ ห้า ขอบคุณคุณยาย เจ อาร์ ห้าขอบขอบคุณคุณวิภาขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มามอบให้ผมก็ขอ